สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมบอร์ด LG ครับ จ่ายไฟนะครับ Power Supply นะครับ LG รุ่นนะครับนี่ครับ 42 LW4510 ครับ ตัวนี้มีเฉพาะบอร์ดนะครับ ก็เลยเอามาลงไว้เผื่อ พอจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอาการไฟไม่จ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะสามารถซ่อมได้ไหม คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเครื่องนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วครับ ก็ ดูใต้ปิ้นดูครับ ก็จะมีรอยย้ำรอยบัดกรีมานะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ดูจากบอร์ดนะครับ ก็สังเกตตัวอะไรก่อนนะครับ ว่ามีอะไรชำรุดเสียหายสนิมหรือว่าอะไรไหมครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นสนิมแต่ว่า ยังไม่น่าขาดครับ แต่ว่าก็ ดูแลมันหน่อยครับทำความสะอาดขาอะไรหน่อย ยกตัวอย่างครับ อย่างพวกนี้มันจะเกิดความชื้นนะครับพวกนี้ ตัวอย่างของนี่ครับสนิมเนี่ย เขี่ยก็ทำความสะอาดด้วยว่าขาดไหมถ้าขาดก็สามารถ ตัดต่อได้ใหม่อยู่ครับ ยังมีขาโผล่มาอยู่ ใช้เบอร์เดิมตัวเดิมครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เมื่อกี้ ผมวัดแล้วครับฟิวไม่ขาดนะครับ ไฟไม่มาตรงนี้ครับ ไฟจะมาตอนรีเลย์ทำงานนะครับ ผมดูรายละเอียดวงจรนะครับ 4,000 ไดโอด โอเค ตัวนี้จะทำงาน ไฟมานี้200เข้า แต่ไม่มีออก ก็คือดีเลย์ตัวนี้จะเป็นตัวเปิด เพื่อให้ไฟนี้ทำงานครับ ก็คือจะผ่านคอยพอเปิดผ่านดีเลย์มันก็จะผ่านคอยวิ่งมา ก็จะมาเป็นแหล่งจ่ายไฟชุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มาเราก็ต้องมองชุดย่อยปีกย่อยไปทางไหนครับ ตรงนี้มาครับ พอไฟตรงนี้เมื่อกี้มานะครับสองขั้วนี้เป็น AC นะครับ นี่ครับ AC นี่ครับ ผ่านมานี่ก็ผ่านไดโอดมาครับ ไล่มา ก็มาชุดนี้นะครับ เนี่ยครับ โผล่มานี่ก็จะไปย่อยอีกที ก็ ครับ มาน้อยเพราะผ่านไดโอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ผมวัดแบบคร่าวๆนะครับ ตามหลักของผมเองครับ ก็คือมาดูลายวงจรก็ไล่ดูเอาเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอวัดสักครู่ครับ นี่ครับ ก็สรุปว่ามาเจอ ไฟขาดนะครับ ชุดนี้ครับ ครับ วิ่งมานี่ครับ ขาดนะครับ สีดำๆพวกนี้มันขาดนะครับ มันชอบกัดนะครับ กัดลายวงจร นี่ครับ ถ้าขูดก็จะรู้เลยครับว่า มันโดนพวก เขาเรียกว่าความชื้นนะครับ เข้าไปกัดนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับนะครับ จริงๆก็ ไม่ต้องขูดออกก็ได้นะครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆครับ บัดกรี สายไฟตรงนี้ครับ บัดกรีสายไฟตรงนี้ครับ แล้วโยงดูลายครับ ดูลายครับมันวิ่งมาครับ นี่คือการเนี่ยเดี๋ยวพวกเนี้ย สีเขียวๆโผล่มาเนี่ยคือมันเป็นขี้เกลือกัดแล้วครับ ภาษาผมเรียกขี้เกลือนะครับ แต่ที่เรียกอะไรไม่รู้ นี่ครับ วิ่งมาครับ จะมาเข้าตรงนี้ เราก็ถ้าเรามองตรงนี้แล้วมันไม่มีลายปิ้นแยกไปที่อื่นนะครับ เราก็สามารถบัดกรีนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วโยงมาตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับผม ผมจะทำการบัดกรีแล้วโยงครับเราก็มาสำรวจด้วยครับพวกนี้ครับดูด้วยครับบางครั้งลายปิ้นนะครับที่มุดเข้าซอกดำๆนะครับ อาจจะโดนกัดนะครับนี่ครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองขูดดูครับ เนี่ยครับ แต่ตัวเนี้ยเสียแน่นอนจุดหนึ่งครับ ก็อาจจะเป็นจุดหลักของบอร์ดรุ่นนี้ด้วยครับ ถ้าใครกำลังมองหาซื้อบอร์ดรุ่นนี้ก็ลองซ่อมดูก่อนครับ เนี่ยพวกนี้บางครั้งก็อย่ามองข้ามพอลายมันมาแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่เป็นไรครับแต่พูดถึง ก็อย่ามองข้ามกันนะครับ พวกที่มีแผ่นดำปิดทับไว้ ถ้าเรามองออกครับอย่างเงี้ยยกตัวอย่างครับ นี่ครับเราจะมองออกครับเนี่ยเห็นไหม ขุยนี่ขุยสีเขียวของการโดนกัดนะครับ ถ้าใครเคยเห็นทองแดงที่มันออกเขียวๆครับแบบ เหมือนเหรียญเหมือนผ้าอะไรเนี่ยก็จะรูปทรงเดียวกัน โดนกัด โอเคครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูแล้วทำความสะอาด ก็ถ้าเสียชุดเดียวก็จะโยงสายเอาเลยครับ ตรงนี้ก็ดูครับ ลายปิ้นไหนที่มันวิ่งเข้า โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำสักครู่ครับ มันขาดนะครับโอเคครับ ผมก็จะทำความสะอาดปิ้นด้วยน้ำมันสนนะครับ ก็นะครับ นี่ครับบางครั้งก็ตัวนี้มันยังไม่ขาดนะครับแค่แน่แนวว่าบางครั้งเราก็มองจุดพวกนี้ด้วยครับ สมมุตินี่ครับอย่างพวกนี้ ลายมันจะมีลายวงจรนะครับซึ่งมันจะโดนกัดแต่มันยังไม่ขาดผมขูดไว้เฉยเพราะผมจะทา น้ำยาวันนี้นะครับ เสียงอู้ครับเมื่อกี้ใส่แมสนะครับ ตรงนี้ก็ลองขูดทำความสะอาดนะครับแต่มันไม่ขาดอยู่แล้วแต่ เผื่อท่านใดอาจจะไม่ได้เจอจุดเสียตรงผมอาจจะเจอจุดย่อยอย่างพวกนี้ หรือว่า ขาตัวอะไรขาดบนขาเป็นสนิมนะครับ ก็ลองครับเดี๋ยวผมจะไล่ขูดนะครับแล้วก็จะทาเคลือบน้ำยาวันนี้นะครับเพื่อกันความชื้นหน่อยนะครับกันลวดนะครับ กันทองแดงให้มันเคลือบทองแดงไว้หน่อยจะได้ไม่โดนกัดก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็บางอย่างก็ไล่ย้ำหน่อยก็ดีครับถ้ามันคิดว่าเป็นรอยร่อนรอย ดำจากการใช้งาน ของความร้อนไหลที่มัน เสื่อมสภาพตะกั่วก็เสื่อมก็ ไล่ย้ำหน่อยก็ดีครับ อย่างตัวนี้ครับเนี่ย อันนี้มันจุดเดียวกันอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร นี่ควรจะขูดออกนะครับ ระหว่าง วงจรสองอันเนี่ย วิ่งคู่กันเนี่ยเราควรจะขูดตรงกลางออกนะครับขูดออกครับเพื่อว่าบางครั้งมันลีกนะครับ ขูดออกให้เป็นพื้นไม้ครับพื้นไม้แบบเนี้ย ไอ้สีเขียวนี่คือลายทองแดงครับซึ่งโดนเคลือบสีไว้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะไล่ขูดนะครับ แล้วก็ทาวานิชนะครับ โอเคครับ อะไรที่มันเป็นสื่อมันลีกเข้าหากันมันก็ไฟ อาจจะขัดข้องได้ครับ อาจจะเกิดการช็อตได้ครับ แต่ผมจุดหลังผมคือตัวนี้ครับ ซึ่งผมจะบัดกรีสายแต่ผมก็ต้องสำรวจจุดอื่นเพื่อจะทาน้ำยาเคลือบวานิชแล้วมาลองไฟดูอีกทีครับ โอเคครับผม ขูดให้เห็นกันเลยครับ บางครั้งท่านผู้ชมที่ ไม่มีความรู้ด้านก็อาจจะงง ว่าทำแบบไหน ผมก็ขูดให้ดูแล้วครับ แต่แล้วถ้าไม่มีความรู้เรื่องไฟจริงๆก็ไม่ควร ยุ่งกับวงจรอิเล็กนะครับ เพราะว่า อาจจะถูกไฟดูดหรือว่า ผิดพลาด เกี่ยวกับงานซ่อมได้นะครับ ที่จริงตัวนี้ไม่โยงสายก็ได้ครับ แต่ความสะดวกรวดเร็วคือโยงสายนะครับ จะสามารถบัดกรีรอยเดิมได้ครับ แต่ว่าถ้ามันหลายจุดมากก็โยงเอาดีกว่าครับ ถ้ามันขาดหลายจุดนะครับ ผมดูท่าแล้วเมื่อกี้ขูดแล้วเหมือนจะโดนหลายจุดนะครับ แต่จะขูดให้เห็นลายทองแดงดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ ที่ว่าช่างว่ามันเสีย นะครับ ผมกำลังทำให้ดูครับ นี่ครับ ที่จริง อันนี้ขูดให้ดูเฉยๆนะครับ ที่จริงโยงสายง่ายกว่าครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการทำความสะอาดแล้วกันครับนี่ครับ ดูนะครับมันขาดตรงไหนบ้าง ที่แน่หนึ่งจุดก็ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็เกือบจะขาดแล้วครับ เนี่ยผมขูดเสร็จผมก็จะทาน้ำยาเคลือบครับ ตรงนี้ก็จะไล่กรีดทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งซึ่งถ้าปล่อยไว้ก็เกิดปัญหาเนี่ยครับต้องขูดออกครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้จะลงมือทำยาวเลยแล้วมาลองไฟครั้งเดียวครับ ที่เหลือก็มาทำความสะอาดครับ ด้านบนนะครับ ตัวที่เป็นสนิมครับเห็นไหมครับแค่แรงแปรงก็ขาขาดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับใช้ตัวเดิม ขูดขาและบัดกรีใหม่ครับ บางอย่างถ้าสามารถซ่อมได้ก็จะประหยัดลงนะครับ ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้การสังเกต ในการซ่อมครับ อย่างตัวนี้บอร์ดก็แพงอยู่นะครับ ทำเองได้ก็ทำครับแต่ถ้าไม่มีความรู้ก็ <laughs> ผมไม่แนะนำให้แตะให้ยุ่งเลยนะครับ ว่ามัน อันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่ครับตัวนี้ขาดครับ ขาดก็ไม่ยากหรอกครับก็ขูดให้เห็นต้องขูดขาครับแล้วค่อยไปบัดกรีนะครับ ต้องขูดขาแล้วก็บัดกรีใหม่ดูดลายใหม่ เลือกเอาไปไว้ใต้ปิ้นก็ได้ครับ บัดกรีใต้ปิ้นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องตามหลักเสมอไปนะครับงานซ่อม บางอย่าง มันสามารถ ทำได้ ในแนวคิดของเราเองครับซึ่งไม่จำเป็นว่าตรงนี้จะต้องมาใส่ตรงนี้ขามันสั้นมาใส่ไม่ได้แล้วถอดออกมาใส่ใต้ปิ้นก็ได้ครับ ใต้ปิ้นตรงนี้ก็ได้ครับบัดกรีวางนอนให้มันดีครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูก็ได้ครับ ตัวนี้ ผมก็เห็นช่างครับบางท่านก็ มันบางครั้งมันขาดหลายจุดนะครับก็พยายามต่อลวดเล็กๆต่อมาต่อมา ซึ่งมันยุ่งยากครับ ยุ่งยากมันถ้าทำแล้วมัน ไวสำหรับเราเป็นประโยชน์สำหรับเราเป็นผมเมื่อกี้ผมไม่ขูดก็ได้ครับนี่ผมทำให้เห็นว่ามันขาดตรงไหนผมก็บัดกรีตรงนี้เอาเลยครับแล้วโยงเข้าตรงนี้เอาเลยครับจบครับ เราจัดสายมันเป็นระเบียบหน่อยเพราะว่า ต้องดูไหมว่าเวลาเรามาใส่อะไหล่ใต้ปิ้นเนี่ยมันไปโดนโครงเหล็กอะไรไหมเราต้องสังเกตดูเองด้วยครับโอเคเดี๋ยวผมจะถอดอะไหล่มาใส่ใต้ปิ้นให้ดูครับ นี่ครับสายไฟก็โยงบัดกรีไปครับตัวนี้ กลายเป็นกาวแท่งครับลนไฟแช็กก็แปะๆเพื่อไม่ระยงยางก็แล้วแต่ไม่จำเป็นก็ได้ครับที่จริง แล้วก็ตัวนี้ครับอะไหล่บางอย่างเนี่ยผมขูดขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะบัดกรี ถ้าเป็นพวกซีไม่มีขั้วเราใส่ไปได้เลยครับแต่ถ้าเป็นพวกไดโอดเนี่ยเราก็ ระวังให้ถูกขั้วครับ นี่ครับ เอาแบบวิธีรวบรัดง่ายใช้ตัวเดิมบางท่านมันมีอะไรต้องวิ่งหาซื้อบางคนเห็นขาดก็ต้องวิ่งหาซื้อตัวใหม่ มันไม่จำเป็นนะครับ ตามหลักตามอะไรดูแค่ว่าวางอะไรไม่ให้มันไปโดนเหล็กเวลายึดน็อตอะไรก็พอแล้วครับ ดูว่ามันสูงเกินไปประมาณนี้ครับ พอสับบัดกรีนี่เสร็จเดี๋ยวผมก็จะเคลือบ น้ำยาวันนี้ลองมาเสียบลองกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวบัดกรีสักครู่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ต้องขูดขาก่อนนะครับ ที่เหลือก็จะทาน้ำยาวันนี้นะครับ ที่เป็นสนิมมันธรรมดาเพราะมันเป็น เหล็กสังกะสีนี่ครับโอเคครับผมเดี๋ยวแกะ นะครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับเวลามันแห้งครับมันก็จะแข็งนะครับ ที่เขาใช้ทาลวดมอเตอร์นะครับ ผมส่วนมากถ้าบอร์ดโดนความชื้นอยู่ห้องแอร์ถ้าผมเจอแบบนี้ขาไหลเป็นสนิมผมก็จะใช้แบบนี้ครับมานั่งทา นะครับ ทาขายซีไว้ครับไม่ให้มัน ลีเข้าหากัน เราทาได้ทั่วหมดทุกอย่างเลยครับ มันไม่เกิดอันตรายอะไรนะครับ ไม่เกิดผลกระทบกับวงจรนะครับ เวลาเราจะ ซ่อมจะวัดเราก็ใช้แปรงใส่ทินเนอร์ก็ได้ครับเพราะตัวนี้มันจะ เข้ากันกับทินเนอร์ครับจะละลายออกครับ เนี่ยอย่างเงี้ยทาได้หมดนะครับแต่เพิ่นผมจับกล้องแล้วมันไม่ถนัดครับสักครู่ อย่างนี้ไวกว่า ขาไหล่ด้านบนก็ทาได้ครับผมชอบทำแบบนี้นะครับ ต้องรอให้แห้งหน่อยก็ดีครับ ไม่ใช่ว่าทาเป็นเร็วๆอยู่ แล้วก็เนี่ยมันกันขาไหลได้ครับ โดนความชื้นโดนอะไร ใครไม่ทำผมทำนะครับ เวลาเครื่องลูกค้าโดนความชื้นห้องแอร์ดูจากลายวงจรแบบนี้ผมจะทำเกือบทุกเครื่องนะครับ ไม่ทำก็ตอนวันนิดไม่มีนะครับ ที่จริงมันถูได้หมดนะครับ ใช้สำลีถ้าสำลีมันเป็นขุยมันเกี่ยวพวกนี้มันก็จะเป็นเศษสำลีติดนะครับ ถ้าเราไม่รีบร้อนเราก็ทาไปเรื่อยๆครับ ซึ่งมันทาได้หมดเลยครับเนี่ยตรงนี้ตรงพวกเนี้ยที่ว่า เราขูดแล้ว ถ้าเป็นสำลีมันจะไวกว่าชุบๆแต่มันจะมีเศษของสำลีติดนะครับ อันนี้คือคร่าวๆให้เห็นนะว่าต้องทาอย่างเงี้ย ทาตัวไหลได้เลยครับ กันครับกันมดได้ด้วยครับถ้ามดมัน มาอยู่ในวงจรไฟสูงๆครับ ช็อตครับ พังครับเนี่ยถ้าไปทาที่ขาไหล่หรือทาใต้ปิ้นที่มันชอบ คิดว่าจะมาอยู่ครับตัวติดซิงค์ส่วนมากตัวแบบนี้ ทาปิดขาด้านนี้แล้วบนปิ้นด้วยครับ ตรง opto ครับ opto ก็สำคัญนะครับ opto นี่ครับ opto สีขาเนี่ย สำคัญนะครับ IC ทำไฟพวกเนี้ยเนี่ย opto พวกเนี้ย ตรงนี้ก็จอกดำๆแล้วครับ ทาเคลือบไปเลยครับ ตะกั่วออกดำๆเนี่ยมันโดนความชื้นเนี่ย เดี๋ยวผมมาให้ดูตอนทาด้านบนนะครับ โอเคตรงนี้ก็ พอได้ ที่จริงต้องทาทั่วนี้ ก็รอให้แห้งเลยครับหม้อแปลงใส่เข้าไปได้เลยครับไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันเยิ้มเนี่ยก็เขี่ยออก เขี่ยออกไม่ถึงเขี่ยไปทาที่อื่นนะครับ นี่ครับตรงนี้ที่ว่ามัน มีคราบ ดำๆนะครับเนี่ยเวลามันเคลือบนะ เราขูดทองแดงผมขูดแล้วจะเห็นเนื้อทองแดงอะเราต้องใช้ตัวนี้เคลือบอีกทีหนึ่งเพื่อมันจะรักษาเนื้อทองแดงไว้ ขาไหลพวกนี้ทาได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวมาดู การทำด้าน บนนะครับ นี่ครับ อย่างเวลามดมันมาอยู่นะครับมันชอบมาอยู่ตัวสามขาติดซิงค์ครับ เนี่ยมันทาได้อย่างนี้เลยครับเพื่อป้องกันมดนะครับ เวลามาอยู่มันก็จะเกาะตามขาแล้วก็จะโดนไฟดูด ช็อตแล้วก็ตายทำให้เครื่องมันช็อตครับนี่ครับ ทาได้เลยครับแบบนี้ กันมดได้เลยครับ เนี่ย opto นะครับ opto ก็สำคัญนะครับพวกนี้ ทาไว้เลยครับ IC พวกนี้ข้างบนเราทาด้านล่างแล้วทาด้านบนด้วย ขาเริ่มดำแล้วครับพอมันโดนเนี่ยตรง R เนี่ยปล่อยมันเคลือบไปเลยครับเนี่ยกระปุก100 กว่าบาทนะครับวานิชกระปุกปี๊บเท่านี้ อย่างน้อยมันก็ช่วยยืดอายุครับ เวลามดเข้า ก็อาจจะไม่มาช็อตมาอะไร แต่ถ้ามดมากองโดยไม่ทาผมว่ามีปัญหาแน่นอน เนี่ย ทาเยอะไม่ได้เดี๋ยวช่างไม่มีงาน <laughs> เดี๋ยว เครื่องแทนที่จะเสียตามธรรมชาติกับไม่เสียนะครับเพราะทาเยอะเนี่ยครับ เอาพอสังเขปครับ ตรงนี้พวกเนี้ย ก็ถ้าเป็นเคยซัมซุงเนี่ยโดนกัดเยอะครับพวกลวดที่ด้านบนเนี่ยชอบเป็นสนิมตามรูตรงนี้ครับตามรูของขาเนี่ย พวกนี้ก็สามารถทาที่จริงในเนี้ยทาได้หมดเลยครับยกเว้น ตัวซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตหมายถึง ซ็อกเก็ตก็หมายถึงตัวนี้ครับ ห้ามไปทาครับเพราะเวลาเราเสียบเข้าไปครับ หน้าสัมผัสมันจะไม่สัมผัสกันครับเพราะมันเคลือบไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวมาลองไฟกันครับ ที่จริงใช้แปรงก็ได้ครับแต่ว่าต้องรีบไปล้างทินเนอร์เพื่อจะเอาใช้ต่อ อย่างเงี้ยถ้ามันเป็นไฟฝอยที่จริงไม่ต้องไปทำความสะอาดอะไรไม่ได้ปล่อยมันแห้งไปเลยก็ได้ โอเคครับ ครับเดี๋ยวมาวัดไฟกันนะครับตอนนี้ ก็ไฟ standby ก็จะอยู่ที่ 3.5 โวลต์ครับ ก็คือไฟมันไม่ออกเลยครับเพราะว่าชุดนี้ก็จะเป็นชุดไฟที่มันทำไฟอยู่ หม้อแปลงตัวเล็กตัวนี้ครับเพื่อจะจ่ายให้เป็นไฟ standby คาไว้ครับ อันนี้บวก จับ วัดที่ขั้ว C ก็ได้ครับ นี่ครับ ก็ผ่านแล้วครับ ตัวนี้ไฟชุดนี้ที่ไปเลี้ยงหลอดก็คงไม่มีปัญหาเราต้องไปเสียบเข้าแต่ว่าคงจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะดูจากอาการแล้วก็คือไฟ ไม่เข้านะครับ ก็คือตอนนี้มันออกแล้วเสียบเข้าไปก็จะมี power on ซึ่งมันสามารถโยงไฟ 3.5 นี้มาเข้าได้ครับโดยผ่าน R นะครับ PWM พวกนี้พอ โยงเข้าไฟ 24 อะไรมันก็จะออกมานะครับ โอเคครับผมก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์ สำหรับ ช่างหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมครับก็ลองดูครับเบื้องต้นดีกว่าไปซื้อบอร์ดนะครับก็ลอง แกะดูเผื่อจะเจอจุดหลักแบบผมหรืออาจจะเจอจุดย่อยแบบพวกนี้ครับก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็ขาไหลด้านบนด้วยนะครับระวังด้วยครับโอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม